กลุ่มแชทเซียนสุดเกรียนแห่งนครตอนที่สาม
บ้านที่ไม่มีผู้หญิงนี่ไม่ได้จริงๆ ดูสิรกขนาดไหน
เอ่อครับ
เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้นะ นายกินไปก่อนนะ
ครับ โห หอมจังเลยครับ
พี่ตั้งใจห่อให้เลยนะ กินแล้วจะมีแรง อ้าปากสิ อ้า อร่อยไหม
อร่อยสุดๆไปเลยแหละครับ มีแฟนทำอาหารอร่อยแบบพี่เจียวเจียว พี่เสียงจือนี่ โชคดีจริงๆเลย
ใช่ เขาน่าโชคดี แต่ฉันนี่สิ
มีแฟนเป็นผู้ชายที่มีความสามารถแบบนั้น พี่ไม่มีความสุขเหรอครับ
อย่างเขาเรียกว่ามีความสามารถเหรอ อย่างเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายได้ด้วยเหรอ
พี่เจียวเจียว ทำไมถึงพูดแบบนี้ล่ะครับ
เขาไปที่ไหนก็มีแต่เรื่อง กลับมาก็มีแต่บาดแผลตลอด ฉันอยู่กับเขามาสองปียังไม่เคยได้ทำอะไรอย่างคู่รักคนอื่นเขาเลย
ที่แท้ซุนเสียงจือก็เป็นพวกไร้น้ำยานี่เอง <laughs> งั้นพี่ ฮะ ฮะ พี่จะทำอะไรนะ กพี่เจียวเจียว
เสี่ยวถัง
ทำไมวันนี้พี่เจียวเจียวถึงได้ดูแปลกไป คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับด้ายแดงนี่ใช่ไหม
ฉันไม่อยากจะเป็นแบบนี้ตลอดไป เธอช่วยฉันหน่อยเถอะนะ ขอร้องล่ะ
อ้าถังเฝิง แกจะฉวยโอกาสแบบนี้ไม่ได้นะเฟ้ย ไม่ได้สิ แบบนี้มัน แต่ถึงยังไงพี่เจียวเจียวก็อยู่กับซุนเสียงจือไปงั้นๆ แถมเธอก็ยังไม่มีความสุข เราควรจะช่วยเธอหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน พี่เจียวเจียว ผมจะทำให้พี่มีความสุขเอง
เอ๊ะ ถังเฟิง ทำอะไรนะ นายคิดจะทำเรื่องแบบนี้กับฉันได้อย่างไงกัน
ไม่ใช่นะครับ พี่เจียวเจียว เมื่อกี้มัน
ฉันจะกลับแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ มันเป็นการเข้าใจผิดนะครับ พี่เจียวเจียว เอ๊ะ นายแดงที่พันอยู่ก่อนหน้านี้ล่ะ
ได้แดงอะไรปล่อยฉันนะ
เดี๋ยวก่อน รอผมแป๊บหนึ่ง นี่ เย่เหลา เกิดอะไรขึ้นกับด้ายแดง ทำไมมันต้องมาหายในช่วงเวลาสำคัญด้วย ให้มันอยู่จนจบก่อนไม่ได้หรือไง
เพื่อนเซียนท่านใดกำลังพูดอยู่งั้นหรือ
ไม่ต้องสนใจว่าฉันเป็นใครหรอก ตอบคำถามของฉันมาก่อน
อืม ผูกด้ายแดงก็เท่ากับผูกวาสนา ถ้าวาสนาไม่ยืนยาว ด้ายแดงเองก็มีเวลาจำกัดเช่นกัน
หา แล้วมันมีเอาไว้ทำไมล่ะ ไอ้ด้ายแดงเนี่ย ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย
กล้าดียังไงถึงมาบอกว่าด้ายแดงของข้าไม่มีประโยชน์แหกตาดูดิซะด้ายผูกชีวิตไซบิ๊กเบิ้มไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรชาติพันธุ์ไหนก็จะได้ของคู่กันตลอดไปต่อให้ท่านเง็กเซียนก็แย่ออกไม่ได้
ฉันไม่เชื่อนอกจากคุณจะให้ลอง
เออไม่เชื่องั้นเหรอได้ลองแล้วอย่าเสียใจภายหลังแล้วกัน
นี่นะเหรอ ด้ายผูกมัดชีวิต ถ้าใช้มันผูกกับเจียวเจียว เราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป
เสี่ยวถัง
เจียวเจียว ผมจะรับผิดชอบพี่แน่นอน
เฮ้ยอันนี้ ทางฝังกูจะฆ่ามึง
จบตอนที่สาม สำหรับใครที่อยากอ่านก่อนนะครับ ก็เข้าไปอ่านได้ที่เคล็ดวิชามหาเซียนนะครับผม และถ้าชอบผลงานนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม